กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมช่อง 7NONZ นะตอนนี้ด้วยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเพื่อที่จะได้มีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้หรือหลายคอนเทนต์ในช่องผมให้ได้ดูกันต่อไปเนาะ นี่เป็นคอนเทนต์ ที่มีชื่อว่าลง mod Resident Evil สี่ mod ภาษาไทยและพากย์ไทยเนาะ โอเคก่อนท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปนะฮะ เพื่อนๆก็กดไลค์ฮะกระทืบไลค์รัวๆเลย เนาะเป็นการ support ผมในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ Subscribe เวลาผมลงคลิปเนี่ยท่านผู้ชมจะได้เข้ามาดูและเห็นคลิปก่อนเพื่อนเลยเนาะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันเลย อันดับแรกนะฮะคุณต้องมีตัวเกมก่อนนะครับนั่นคือเกม Resident Evil สี่ ถ้าคุณยังไม่มีตัวเกมนะผมแนะนำว่าให้มาซื้อใน Steam ไม่ก็จะซื้อผ่านโค้ดหรือร้านค้าอะไรก็ว่าไปนะฮะแล้วก็มาคีย์ใส่ ในเว็บไซต์หรือเบราว์เซอร์ของ Steam นั่นเองเนาะ ต่อมานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นลดราคานะถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ ก็คุณสามารถซื้อแพ็คแพ็คธรรมดาเลยหรือว่าเป็น Gold Edition เลยก็ได้ อ่าแล้วก็จะมีแพ็คอ่า Remake อ่าเทเทล็อก นะครับ หมายถึงว่าเป็นแพ็ค Remake นั่นแหละเออก็จะมี เยอะเลยนะมีภาคสามภาคสองแล้วก็ภาคสี่นะครับรวมอยู่ในนี้ เนาะย้ำว่ารวมซึ่งทำไมราคามันถึงเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะอันนี้มันคือถ้าคนยังไม่มีมั้งไม่แน่ใจแต่ผมมี ครบหมดแล้วนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องซื้อ <laughs> โอเคเมื่อท่านผู้ชมซื้อแล้วนะครับ step ต่อไปนะฮะง่ายๆนะ ตามผมมา คุณเข้ามาที่ Google นะครับ เข้ามาที่ Google เด็กสมัยนี้ต้องสอนเข้า Google ไหมไม่รู้นะ น่าจะไม่ต้องสอนแล้วมั้งน่าจะเป็นหมดละแล้วก็ search คำว่ามาม่าทอดนะไม่ใช่มาม่าที่เรากินนะมาม่าทอดอย่างนี้ไม่ใช่ก็คือชื่อเพจมาม่าทอดหรือคนทำ mod พากย์ไทยนั่นเองนะครับ อันนี้คือง่ายๆเลยเข้ามาใน Google แล้ว search หามันก็จะขึ้นมาที่อันดับหนึ่งนะไม่ก็อันดับสองอันดับสามไม่รู้ แต่พอขึ้นมาอย่างนี้ให้คุณคลิกคำว่ามาม่าทอดเป็นเพจ Facebook นะจิ้มเข้าไปปุ๊บพอจิ้มเข้าไปแล้วมันจะเด้งมาหน้านี้อ่ามาหน้าแฟนเพจเขานะครับ พอมาหน้าแฟนเพจเขาแล้วคุณก็ทำการเลื่อนลงมานะครับคุณจะเข้าผ่านทาง ย้ำว่าผ่านทาง อ่า Windows ระบบ Windows หรือ MacBook ก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่มันรองรับอ่ะเออ ประมาณนั้น อันนี้คือเขาได้บอกไว้ว่าตอนนี้หลายคนเจอปัญหาเข้าลิงก์ของ Modify อ่าไม่ได้แต่เข้าได้ก็โหลดช้ามากผมเลยแก้ปัญหาโดยการเพิ่มลิงก์โหลดใหม่เข้าไปก็คือ mod ตัวนี้นะเออสามารถโหลดอ่า next mod ได้โอเค นีมุส นีมุส mod เออ ประมาณนั้น อ่านผิดต้องขออภัย ประมาณนั้นเนาะ โอเค ต่อมาถ้าใครไม่มีปัญหาก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนลงมา อันนี้เป็นภาคภาคเก่าปี สองพันห้า เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยเอาไปเล่นนะครับ อันนี้มี mod ภาษาไทย แต่เราจะทำรีเมคภาคไทย และก็ภาษาไทย เพราะงั้นเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะเขียนประมาณ อ่ะ ช่วง สิบเก้า มิถุนายนนะวันปล่อย mod ก็จะอยู่ประมาณนี้ เขาก็จะใส่รายละเอียด mod ฟรีนะครับ mod ฟรี แล้วก็ต้องขอบอกกันว่าเลยครับ mod นี้เป็น mod แรกและทำนานที่สุดเท่าที่จะเคยทำมา เพราะฉะนั้นค่าแรงนะครับ เขาไม่มีสักบาท เพราะงั้นเราก็สนับสนุนพวกเขาด้วยการ donate นะครับ donate ให้เขาให้พวกทีมงานนะครับ ทั้งหลายด้วยการ donate ซึ่งพอเรามาถึงจุดนี้แล้วนะ เราก็ทำการจิ้มลิงก์ตัวนี้ไป เออ ลิงก์นี้ผมจะไม่แปะใน description หรือใต้คลิปของผม คุณอยากได้คุณเข้ามาในลิงก์ของทางเพจมาม่าทอดเลยนะ พอคุณจิ้มเข้าไปปุ๊บ มันจะเด้งมาหน้านี้เว้ย มาหน้าเว็บไซต์ของมาม่าทอดเลย เออ เห็นไง เป็นไง เขามีเว็บไซต์ของตัวเองนะเว้ย พอเข้ามาปุ๊บใช่ไหม มันก็ขึ้น Resident Evil สี่ Remake ภาคไทยรายละเอียดต่างๆนะครับ ลงได้เฉพาะ พี ซี Steam แพลตฟอร์มอื่นยังไม่เคยลองลงเลยนะ ประมาณนั้น เช่น Epic อ่า Epic แพลตฟอร์มอื่นไม่รู้ นอกจาก Epic ไม่รู้ แต่ Epic แน่ๆ มันน่าจะมีนะ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มที่ลงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ Steam ที่ผมได้แนะนำไปข้างต้นนะครับ ให้ไปซื้อมาซะ ช่วงลดราคานะ ก็จะแบบคุ้มหน่อย แต่ถ้าซื้อตอนออกมา Day one นะ ก็ พันเก้าร้อย สองพัน ประมาณนั้น เออ ผมส่วนถามว่าผม Day one ไหมใช่ ผม Day one <laughs> นะครับ เพราะอยากเล่นมาก โอเค แล้วก็ผู้พัฒนา mod นะฮะ โดยมาม่าทอดนะครับ แล้วก็บทพากย์ไทยยึดบทของ Noob Translator นะครับ แล้วก็ไทยบิสาดนะครับ เออไทยไบโอฮาศาสตร์โอเค ประมาณนั้นเป็นหลักเนาะ โอ้อันนี้ก็เครดิตต่างๆของภาษาไทยว่าอะไรใครทำอะไรบ้างเนาะนี่คือโลโก้ภาษาไทยเส้นทางไม่อาจบรรจบรายชื่อนักพากย์ก็จะขึ้นประมาณนี้ว่ามีใครบ้างนะครับเออแต่ที่แน่ๆคนที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ก็คนนี้นะฮะเออนั่นคือพี่เบริเฟอร์ของเรานั่นเองเนาะ ก็ไปดูได้ฮะเออแกพากย์ดีพากย์ดี นะเออประมาณนั้นอันนี้ก็ มาม่าทอดก็พากย์เป็นลีออนนะครับเออแล้วก็บทของคนอื่นๆก็ตามนี้สามารถเข้าไปติดตามผลงานอของแต่ละท่านได้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาอันนี้ก็จะมีตัวอย่างเนาะ เออตัวอย่างแล้ว สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นอ ยอด donate หรือบริจาคให้พวกพี่ๆเขานะครับ ก็ใครมีกำลังเท่าไหร่ก็สามารถ donate ผ่านช่องทางนี้ได้นะครับ ก็สแกนไปจ่ายจ่ายง่ายโอนไวนะครับ แล้วตัวนี้เขาจะแปะลิงก์ว่าเออตัวนี้มันลดราคาหรือยังหรือยังไม่ลดอะไรอย่างนี้ ซึ่งไอ้ตรงนี้มันเป็น แค่ standard ก็คือได้แค่ตัวเกม คุณจะไม่ได้แบบของสัมมนาคุณตกแต่งอะไรเพิ่มเติมพวก ดี แอล ซี อะไรเงี้ยเออคุณก็ต้องไปซื้อแยกอีกทีหนึ่งเพราะงั้นอันนี้ไม่รับจบนะฮะเออ รับจบประมาณแปดร้อยเกือบเกือบพันมั้งประมาณนั้น เนาะโอเคเรามาถึง ขั้นตอนที่เรารอกันนะนั่นก็คือ อยากได้ภาษาไทยเต็มรูปแบบต้องโหลด mod ของ Noob Translator ซึ่งตรงนี้ผมจะเริ่มอธิบายเลยนะครับอ่ะฟังดีๆฟังดีๆใครยังไม่กดไลค์กดนะ คุณสามารถเลือกโหลด mod ได้ว่าคุณอยากได้ซับไทยอ่ะสมมติว่าคุณอยากได้ซับไทย แค่ซับนะก็คือทุกอย่างในเกมเป็นภาษาไทยหมดคุณเลือกโหลดตัวนี้ Noob Translator จิ้มไปหนึ่งทีนะปุ๊บมันก็จะ เด้งโหลดให้อ่าอาจจะเด้งโหลดของใครบางคนอาจจะเป็นใช้โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดอ่าแต่ถ้าผมโหลดผมอะไรเสร็จแล้วนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อธิบายก่อน อันนี้คือ mod ซับไทยนะทุกอย่างเป็นเมนูภาษาไทยหมด แต่ถ้าคุณไม่ต้องการอยากได้แค่เสียงพากย์ให้ขีดเส้นใต้นี้ เลื่อนลงมาด้านล่างครับและเลือกคำว่า mod พากย์ไทยตรงนี้อ่า อันนี้ในกรณีที่คุณโหลดได้ปกติคุณโหลดตัวนี้ไม่ต้องไปโหลดอันแรก เลือกอันที่สองแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันโหลดช้าจังว่าเออเน็ตอาจจะแบบ เน็ตเราก็แรงนะไม่ใช่ย่อยแต่รู้สึกว่ามันโหลดช้าคุณมาโหลดตัวนี้เนี่ย mod พากย์ไทยที่เขาใส่ลิงก์เอาไว้มาให้ให้ใหม่ เออไอตัวเนี้ยมันไม่มีปัญหาหรอกอ่าคุณจิ้มเข้ามาใช่ไหมมันก็จะเด้งมาหน้าตัวนี้แล้วคุณก็จิ้มเข้าว่าดาวน์โหลดมันก็โหลดให้เลยอัตโนมัตินะผมจะ back กลับก่อน ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะอ่าอันนี้ก็ back ไฟเหมือนกันก็จิ้มมาเหมือนกันแล้วคุณก็ back กลับ เอออันนี้บทแก้ให้ตรงก็คือในกรณีที่มันไม่ตรงนะคุณก็สามารถโหลดตัวนี้ไปแก้บทได้ มันก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนั่นแหละเนี่ยเออก็คือโหลดทับนั่นแหละใส่เข้าไป ส่วนไอ้นี่มันโหลดยังไงอ่าผมก็จิ้มมา มันก็จะเด้งมาที่ หน้า mod ของเขานะอันนี้ก็จะเป็นช่องทางของแต่ละท่านเอ้ยแต่ละท่านที่ ทำ mod ตัวนี้นะครับ ประมาณนั้นอันดับแรกคุณต้องล็อกอินสมัครอีเมลอะไรให้เรียบร้อยล็อกอินเข้าเว็บไซต์ตัวนี้ก่อนนะเออ จากนั้นคุณก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมา เออเขาก็จะใส่รายละเอียดให้ว่าโหลดยังไงอะไรยังไงนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ไฟล์นี่คุณมาจิ้มครับว่าไฟล์ แล้วคุณก็เลือกโหลดว่าจะโหลดแบบธรรมดาหรือโหลดแบบเร็วเลยอะไรเงี้ย เออก็มาจิ้มสักอันแรกนะจิ้มมา เออ ประมาณนั้น พอจิ้มมาแรกปุ๊บ คุณสามารถเลือกโหลดแบบฟรีหรือพรีเมียมแล้วแต่นะ ใครมีตังก็โหลดแบบเร็วๆ ผมแนะนำถ้ามันถ้าเป็นแบบเลือกฟรีเออก็โชว์ดาวน์โหลดไปเลย ก็รอห้าวิก็กดดาวน์โหลด แค่นั้นมันก็จะโหลดอัตโนมัติให้ เออ อันนี้คืออธิบายแล้วนะ จบ โอเค ผ่านไป กลับมาหน้านี้ใหม่ พอคุณทำการโหลดเสร็จแล้ว อ่า ผมจะเปิดไฟล์ มันก็จะได้สองไฟล์ตัวนี้มา ซึ่งไอเนี่ยเป็นภาษาไทย กับไอเนี่ยเป็นซับไทย เออสอง mod นี้ที่คุณต้องมี เนี่ยสองไฟล์นี้ หลังจากนั้นยังไม่หมด คุณก็ทำการเลื่อนลงมาอีก เออ เลื่อนลงมานะ วิธีติดตั้ง เขาก็จะเขียนบอก และเครดิตก็คือนุบซานสเลเตอร์เขาบอกว่าอันดับแรก คุณต้องโหลดอ่า Fexy Quick Mod Manager จากลิงก์ตรงนี้ที่เขาใส่ไว้ให้ หรือคุณจะ search ใน Google ก็ได้ แล้วแต่ คุณก็ไปทำการโหลดมาซะ เอออ่า เห็นไหม ผมมันก็จะเด้งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วพี่ทำไงต่อพี่ คุณก็ทำการแตกไฟล์ เออ แตกไฟล์ ก็คือแตกไฟล์ตัวนี้ อ่ะ ไม่งง ไม่งง อืม เนี่ย แตกไฟล์ mod manager อ่า คลิกขวานะ คลิกขวา แล้วคุณทำการ ไหนวะ เนี่ย เคลียร์เป็น extract เป็นไฟล์ หรือว่าเป็น extract เป็นชื่อโฟลเดอร์นี้ แนะนำว่าให้เป็นชื่อนี้ซะ ของมันอะง่าย พอจิ้มมาคุณจะได้ไฟล์หน้าตาประมาณนี้ อืม พอคุณได้ Mod Manager แล้วทำไงต่อพี่ เออ แล้วคุณก็ทำการไปติดตั้งเกมซะ เออ ติดตั้งเกมให้เรียบร้อย ส่วนมากอยู่ได้ C ใช่ไหม เออ คุณจะอาจจะติดตั้งได้ D ได้ E ได้ F อะไรก็ว่าไปนะ พอเข้ามาที่ Steam เนี่ย คุณก็คลิกขวาที่ตรงนี้ คลิกขวาที่ชื่อเกมเนาะ แล้วก็ไปที่จัดการนะครับ เปิดไฟล์ภายในเครื่องนะครับ เอ่อ ไฟล์ภายภายในเครื่องย้ำ เพราะของผมมันก็จะอยู่ใน C อ่า Program Files คูณ แปดสิบหก System ระบบ Steam App เอ่อ Common Resident Evil สี่ Biohazard สี่ re สี่ มันก็จะเข้ามาที่ไฟล์ของตัวเกมในเครื่องของเรานะครับ ที่ได้ติดตั้งไว้เนาะ จากนั้นพี่ทำไงต่อพี่ คุณก็ทำการสร้างโฟลเดอร์ new folder มาสักโฟลเดอร์หนึ่งอะไรก็ได้ หรือไม่สร้างก็แล้วแต่คุณนะ ส่วนผมผมสร้างว่า new folder ไว้ตรงนี้ จิ้มเข้าไป และจากนั้นไอ้ตัวเมื่อกี้ mod manager เอามาวางไว้ตรงนี้นะ ลากมาเลยนะ ลากมาทั้งดุ้นเลยนะ หรือคุณสร้างไฟล์นี้ก็ลากลากแบบนี้ไปก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะครับ พอคุณเข้ามาข้างในแล้ว เออ เข้ามาข้างในแล้ว ติดตั้งตัวเกมเสร็จแล้ว คุณก็เข้ามาจิ้มที่ mod manager จิ้มมาก่อนนะ ยังไม่ทำอะไร อืม อันนี้คือยังไม่เปิด mod ยังไม่อะไรนะ เออ แล้วมันจะมีให้เลือกเกมครับว่าคุณต้องการจะลง mod เกมไหน เออ อะไรยังไงนะ แต่อันนี้คือเราเอาโฟลเดอร์ของ Mod Manager มาไว้ในตัวเกมของ อาร์ อี สี่ เพราะงั้นมันจะ fix ให้เป็น อาร์ อี สี่ เนาะ ตรงนี้มันจะเป็น อาร์ อี สี่ แล้วไม่มีอะไรให้ มันจะเป็นโล่งๆอย่างนี้ ไม่มีอะไร มันจะเป็นเลขศูนย์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เช่น เอ ดี เอ อะไรมันไม่มี นี่ผมได้ทำการลงไว้แล้วนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะงั้น พอคลิกเข้ามาหนึ่งทีแล้วกดออก อ่า กดออกเลยนะ มันจะสร้างโฟลเดอร์เกมขึ้นมา เออ แต่ก่อนมันจะไม่มีนะ คุณสังเกตเห็นไหม อันนี้เกมใช่ไหมโฟลเดอร์เกม แต่เข้ามานี้ เห็นไหม ไม่มีโฟลเดอร์นะ เออ หรือจิ้มตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม มันจะขึ้นมาอย่างนี้ อ่า list รายชื่อว่า เอ้ย เราสามารถ mod อ่า เกมอะไรได้บ้าง อ่า เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ เออ ว่ามันมีเกมอะไร เราก็หาคำว่า อาร์ อี สี่ Remake นี่ Demo กับ Remake นะครับ ก็มาจิ้มที่ว่า Remake นะ มันก็จะสร้างโฟลเดอร์ให้เรา พอจิ้มปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้า อ่า เด้งหน้ามาที่หน้าตัวเกมนี้ อ่า มันก็จะมาหน้าตานี้เลยนะครับ หน้าตานี้เลย เออ ไม่งงนะ ไม่งง เมื่อกี้ผมอธิบายผิดขั้นตอนไปหน่อย sorry sorry พอมาตอนนี้ใช่ไหม เออ ใช่ไหม จากนั้นพอเรามีโฟลเดอร์เกมคำว่าเกมแล้ว คุณเข้ามา อาร์ อี สี่ เออ แล้วก็จิ้มคำว่า mod ไม่ใช่ backup นะ mod คำว่า mod ตรงนี้จิ้มเข้ามา นี่คือเราต้องนำ mod ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ คือไอ้สองตัวเนี้ย เออ ลากมา ลากมาวางไว้ตรงนี้ เออ ลากมาวางไว้ตรงนี้ แบบไม่ต้องแตกไฟล์นะ ลากมาเฉย พอวางตรงนี้เสร็จใช่ไหม แค่นั้นคุณก็ back กลับ มาทำการใช้คำสั่งเปิดใช้งาน mod ด้วยการมาจิ้มคำว่า mod manager อ่า ปุ๊บเข้ามาใช่ไหม มันก็จะขึ้นให้ว่าเราได้ทำการลง mod อะไรไว้ อ่า Re Framework อ่า อันนี้คือสีสันปืน อ่า แบบ Red Dot แล้วมันมีแสงสีเขียวอะไรในปืนอะไรเงี้ย ผมก็ลงไว้นะ หรือจะปิดก็แค่มาติ๊กตรงนี้เอาออกแค่นั้น พอคุณทำการลงเสร็จแล้วคุณก็มาหาชื่อ อ่า ชื่อว่า อ่า นี่คือ Resident Evil Thai Edition อ่า ของ Noob Translator นะ ไม่ใช่ อ่า อันนี้ของมาม่าทอด อ่า sorry sorry อันนี้ของคุณมาม่าทอดเขา คุณก็ทำการเปิด mod พากย์ไทยเข้าไปนะครับ ติ๊กตรงนี้มันก็จะทำการโหลด เสร็จนะ เออ อันนี้เกมคุณก็สามารถพากย์ไทยได้แล้วนะครับ ต่อไป text นะครับ text ก็ตัวหนังสือภาษาไทยเหมือนกันเลยนะครับ เออ อันนี้ก็ได้ทั้งสองนะครับ ก็คือทั้งสี่ธรรมดากับ spy spyware นะครับ เออ เป็นในเรื่องของ เอ ดี เอ นะครับ ได้ทั้งสอง แล้วคุณก็มาติ๊กตรงนี้ มันก็จะทำการรันเออ ติดตั้งเรียบร้อย จากนั้นคุณก็ทำเอ่อทำการเข้าตัวเกมนะครับ Launch Game ตรงนี้ก็ได้นะ แนะนำว่าให้กด Launch Game ตรงนี้ มันจะลิงก์เข้ากับ อาร์ อี สี่ ไปเลยเนาะ เออ นี่คือ บทสรุปของการติดตั้ง mod พากย์ไทยและภาษาไทยของ อาร์ อี สี่ ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ยังไงก็กระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ผม 7NONZ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้กล่าวคำว่า เช่า